Ducati ลั่น เราต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังเปกโก้บัญญาญ่าเจอฝันร้ายในศึกโมโตจีพีอินโดนีเซีย อเล็กมาเกสยอมรับ ผมล้มถึง2ครั้ง หลังพยายามลอกลายขี่ของเฟมินอาริแก ฟรานเชสโกบัญญาญ่ายังใช้เครื่องยนต์ควันขาวจากโมเตกิลงแข่งที่มันดาลิกา กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับผมกับการรายงานข่าวสารในวงการโมโตจีพีที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนพี่กันอย่างเป็นประจำก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม94 Gaming หากเพื่อนๆกำลังเบื่อโฆษณากวนใจผมขอแนะนำนี่เลยครับผมบริการ YouTube Premium จาก Doggypm ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้นหรือจะดูกันแบบยาวๆแบบรายเดือนก็เพียงแค่ 109 บาทและพิเศษสุดๆครับสำหรับใครที่อยากดูแบบยาวๆ2 ปีก็แค่ 199 บาทเท่านั้นแต่อยากจะบอกว่าโปรนี้จำกัดเพียงวันละ 10 คนเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก 94 Gaming เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษทันทีซื้อเหอะซื้อครับผมเขาจะได้จ้างผมต่อ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับผม Ducati ลั่นเราต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังเปกโก้บัญญาญ่าเจอฝันร้ายในศึกโมโตจีพีอินโดนีเซีย เรียกได้ว่าเป็นอีกสุดสัปดาห์หนึ่งครับผมที่เลวร้ายที่สุดของฟรานเชสโกบัญญาญ่าในฤดูกาลนี้หลังนักบิดแชมป์โลก2สมัยจากทีม Ducati เลโนโวต้องเจอกับผลงานที่ย่ำแย่เกินคาดในสนามมาดาลิก้าเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซียด้วยการออกสตาร์ทในอันดับที่ 16 จบ sprint race เป็นคนสุดท้ายและพลาดล้มตั้งแต่ช่วงต้นของ race หลัก ดาวิเด ทารอสซี่ครับผมผู้จัดการทีม Ducati ครับยอมรับแบบตรงไปตรงมาครับว่าทีมงานยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเปโก้ในสุดสัปดาห์อันโหดร้ายนี้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นครับผมเพียง1สัปดาห์ครับเขายังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงที่โมเตกิประเทศญี่ปุ่นด้วยการคว้าชัยทั้งใน sprint race และ full race แบบเหนือชั้นจากตำแหน่ง pole position บนรถ GP25 เวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดโดยทารอสซี่ครับผมกล่าวกับ motogp.com ครับว่า เปกโก้ต้องเจอกับสุดสัปดาห์ที่ยากลำบากมากครับหลังจากเพิ่งสร้างผลงานอันเหลือเชื่อในญี่ปุ่นเรากำลังพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นจีจี้เดเลนยาและทีมวิศวกรกำลังโฟกัสอย่างเต็มที่กับเรื่องนี้ เรายังคงเชื่อมั่นในความเร็วของเปกโก้ครับผมแต่เราจำเป็นต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมสุดสัปดาห์นี้ถึงกลายเป็นหายนะเช่นนี้ตอนนี้ทุกคนในทีมโฟกัสที่เป้าหมายเดียวครับนั่นคือการกลับไปอยู่จุดสูงสุดอีกครั้งที่ฟิลิปไอแลนด์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสนามโปรดของเปกโก้ ทั้งนี้ครับผมทาดอสซี่ครับยังเสริมอีกครับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีมวิศวกร Ducati ที่ต้องนั่งวิเคราะห์อย่างละเอียดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียเพราะทุกอย่างดูผิดปกติอย่างสิ้นเชิงและเมื่อถูกถามถึงสาเหตุของการที่ฟอร์มตกอย่างหนักครับจากสุดยอดที่โมเตกิสู่ฝันร้ายที่มันดาลิกาดาวิเดทาดอสซี่ก็ตอบครับว่าเรายังไม่รู้จริงๆครับเพราะถ้าเรารู้เราคงแก้ไขไปแล้วตอนนี้เรายังหาคำตอบไม่ได้จริงๆครับแต่กำลังโฟกัสเต็มที่เพื่อแก้ไขให้ทันก่อนถึงฟิลิปไอแลนด์มันแปลกมากครับผมที่เปโก้บัญญาย่าขาดความรู้สึกมั่นใจในรถสนามนี้ทั้งที่ศักยภาพของ Ducati ไม่ได้เลวร้ายเลยครับผมในภาพรวมสุดสัปดาห์นี้เรามีปัญหาในวันศุกร์ก็จริงครับแต่ทั้งเฟมินอดิแกแล้วก็อเล็กมาเกสก็แสดงให้เห็นครับว่ารถยังมีศักยภาพพอที่จะต่อสู้ได้เพราะฉะนั้นครับผมเราต้องคิดแล้วก็หาทางแก้ไขให้เจอ แม้สถานการณ์จะยากลำบากครับแต่ดาวิเดทารอสซี่ครับผมก็ยืนยันครับว่าผมไม่รู้สึกกังวลเลยครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในเปโก้อย่างเต็มร้อยและก็เชื่อมั่นในทีมวิศวกรของเราครับและยังมั่นใจอีกครับว่าความเร็วของเปโก้ยังอยู่ตรงนั้นแน่นอนและเราจะหาทางออกเจอ ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาร์เกซครับผมต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บแล้วก็พลาดลงแข่งขัน2สนามต่อไปทำให้สายตาทุกคู่ในศึก MotoGP ครับจะจับจ้องมาที่เปโก้บัญญาย่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเขาจะสามารถกู้ศรัทธาและคืนฟอร์มแชมป์โลกได้อีกครั้งหรือไม่ที่ฟิลิปไอแลนด์และที่เซปังที่กำลังจะมาถึง ข่าวต่อมาครับอเล็กมาเกซยอมรับผมล้มถึง2รอบหลังพยายามลอกลายขี่ของเฟมินอาดิแก สุดสัปดาห์ที่สนามมาดาลิกาเซอร์กิตประเทศอินโดนีเซียครับกลายเป็นการแจ้งเกิดเต็มตัวของเฟมินอาดิแกนักบิดดาวรุ่งจากทีมเกรซินี Ducati ที่โชว์ฟอร์มสุดเหนือชั้นครับคว้าชัยชนะใน race หลัก MotoGP ไปอย่างเด็ดขาดขณะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กมาเกซถึงกับยอมรับครับว่าพยายามขี่ตามลายของเจ้าหนูวัย 19 ปีรายนี้แต่สุดท้ายก็ล้มถึง2ครั้ง หลังจากพลาดชัยชนะใน sprint race ให้กับมาโคเบซิกี้จากทีมอพิเลียในรอบสุดท้ายครับผมอาดิแกกลับมาระเบิดฟอร์มในรอบ race หลักขึ้นนำได้ตั้งแต่รอบที่ 7 โดยในช่วงกลาง race ครับผมเจ้าตัวนำห่างคู่แข่งถึงกว่า 9 วินาทีก่อนจะลดความเร็วลงในรอบสุดท้ายครับเพื่อประคองรถเข้าเส้นชัยอย่างสง่างาม ส่วนอเล็กมาเกซครับผมก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับควบ GP24 เข้าเส้นชัยในอันดับที่ 3 ตามหลังเปโดรคอสตาของ KTM เพียงเล็กน้อยแต่ยังห่างอาเดแกถึงเกือบ 8 วินาทีโดยอเล็กมาเกซกับผมกล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมทีมแบบไม่กักครับว่า ตลอดสุดสัปดาห์นี้ครับผมโดยเฉพาะตั้งแต่รอบ FP2 เป็นต้นมาครับเฟมินเร็วมากครับผมกับยาง soft เขาขี่ได้คงที่และทำความเร็วในโค้งได้ดีมากสไตล์การขี่ของเขาธรรมชาติมากๆครับผมเหมาะกับสนามนี้สุดๆและดีกว่าทุกคนใน Ducati ด้วยซ้ำเขาทำให้เห็นเลยครับว่าความต่างมันอยู่ที่ตัวคนขี่ครับไม่ใช่แค่การ setup เพราะรถของเราแทบจะเหมือนกันทุกอย่าง นักบิดหมายเลข 73 ครับผมยังเล่าต่อด้วยรอยยิ้มครับว่า เขาเองก็พยายามลองขี่ตามลายของอัลเดแกเหมือนกันครับ แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างที่คิด โดยอเล็กมาเกสครับผมบอกว่า เฟมินขี่ได้อย่างอิสระมากครับผม เราเห็นจากข้อมูลได้ชัดเลยครับว่า เขาล้มแค่ครั้งเดียวในรอบ FP1 ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดแบบมือใหม่ครับ แต่พอผมลองทำแบบเขาดู 2 ครั้งครับ ทั้งในการซ้อมแล้วก็qualify ใช่ครับผมล้มทั้ง 2 รอบเลย เพราะงั้นครับผมแค่จากสไตล์การขี่ เขาก็ดีกว่าเรามากจริง ๆ ครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับผม มันก็ดีมากครับผมที่เราได้ใช้เขาเป็นจุดอ้างอิงในการพัฒนาในสุดสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ครับผมอเล็กมาเกสยังกล่าวปิดท้ายด้วยความภาคภูมิใจครับว่าชัยชนะของเฟอร์มินครับ หมายความว่าตอนนี้นักบิดทุกคนที่เคยอยู่กับทีมแกรซินี่ตั้งแต่เราร่วมงานกับ Ducati ในปี 2022 ต่างก็เคยคว้าชัยใน MotoGP กันหมดแล้ว ทั้งอีเนียบาสเตเนนีฟาบิโอ ดิเจอานันโตนิโอ มาร์ค มาเกซ ตัวผมเองครับ และตอนนี้เฟมินอเดแกด้วย ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทีมเราครับ ข่าวต่อมาครับ ฟรานเชสโก บัญญาย่ายังใช้เครื่องยนต์ควันขาวจากโมเตกิ ลงแข่งที่มันดาลิกา สุดสัปดาห์อันเลวร้ายของฟรานเชสโก บัญญาย่าครับผมในศึกโมโตจีพีอินโดนีเซีย ไม่ได้มีเรื่องให้ยิ้มมากนะครับ หลังจากเจ้าตัวครับผม ฟอร์มพังอย่างหนักในสนามมันดาลิกาเซอร์กิต ทั้งใน sprint race แล้วก็ full race จากผู้ชนะ double race สุดสมบูรณ์แบบที่โมเตกิ กลับกลายเป็นผู้จบอันดับสุดท้ายในอินโดนีเซีย และฝันร้ายก็ปิดฉากลงแบบหมดรูปครับผมเมื่อบัญญาย่าครับต้องล้มออกจากการแข่งขันในรอบที่ 8 ของ race หลัก หลังออกสตาร์ทจากท้ายแถวอย่างยากลำบาก แต่ในโชคร้ายครับผมก็ยังมีเรื่องดีอยู่บ้างครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ที่เคยมีควันขาวพวยพุ่งตอนคว้าชัยชนะที่โมเตกิ กลับไม่ถึงขั้นพังเสียหายอย่างร้ายแรงครับ และยังถูกนำกลับมาใช้งานต่อในสนามมันดาลิก้าอีกครั้ง ย้อนกลับไปในโมเตกิกลางปีครับผม กล้องถ่ายทอดสดจับภาพได้อย่างชัดเจนครับว่ารถ GP25 ของบัญญาย่ามีควันออกมาจากท่อไอเสียในช่วงท้าย race ซึ่งทำให้หลายคนกังวลครับว่าอาจจะมีปัญหาทางเครื่องยนต์ แต่เจ้าตัวก็เผยภายหลังครับว่าไม่รู้เลยครับผมในตอนนั้น ซึ่งบัญญาย่าครับผมกล่าวหลังจากจบ race ที่ญี่ปุ่นครับว่า ผมไม่รู้เลยครับผมว่ารถมันมีควันออกมาครับ ผมแค่รู้สึกว่าแรงเครื่องยนต์ครับผม มันหายไปเล็กน้อยหนึ่งครับผมในช่วง 4-5 รอบสุดท้าย โดยเฉพาะตอนออกจากโค้งครับ แต่รอบเวลายังดีอยู่ครับ ผมก็ดีใจครับผมที่กรรมการไม่โบกธงดำให้กับผม ซึ่งเครื่องยนต์ที่บัญญาย่าใช้ในโมเตกินั้นครับผมถูกติดตั้งครั้งแรกตั้งแต่วันเสาร์ที่สนามคาตาลุญญาและในอินโดนีเซียครับ เขาเลือกกลับมาใช้เครื่องยนต์ตัวนี้อีกครั้งในวันศุกร์และก็ช่วงซ้อมในเช้าวันเสาร์ ขณะที่เครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งครับผมของเขาเป็นรุ่นที่เก่ากว่าครับ ซึ่งถูกใช้งานครั้งแรกตั้งแต่สนามกาตาร์และยังคงถูกใช้งานในช่วงซ้อมสุดท้ายที่ญี่ปุ่น ก่อนจะนำมาใช้ในการแข่งขัน sprint race ที่มันดาลิก้าอีกด้วย จากนั้นในวันอาทิตย์ครับผมบัญญาย่าเปลี่ยนกลับไปใช้เครื่องยนต์ที่โมเตกิครับสำหรับรอบ warm up แล้วก็การแข่งขัน race หลัก ซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันที่มันเคยมีควันใน race ก่อนหน้า จนถึงตอนนี้ครับผมบัญญาญ่าได้เปิดใช้เครื่องยนต์ครบทั้ง 7 เครื่องที่อนุญาตให้ใช้แล้วในฤดูกาลนี้ โดยมีเพียงเครื่องแรกเท่านั้นครับที่ถูกถอนออกจากการใช้งานหลังทีม Ducati ติดตั้งเครื่องโมเตกิเข้ามาแทนตั้งแต่สนามคาตาลุญญา ทั้งนี้ครับผมใน4สนามสุดท้ายของฤดูกาลครับรวมถึงที่ฟิลิปไอแลนด์สุดสัปดาห์หน้านักบิดทุกคนจะได้รับสิทธิ์เพิ่มเครื่องยนต์อีก1เครื่องซึ่งหมายความว่า Ducati อพิเลียและ KTM จะมีโควต้าเครื่องยนต์ทั้งหมด8เครื่องครับผมตลอดทั้งฤดูกาลขณะที่ทีมในกลุ่ม Concession ครับผมทั้ง Honda และก็ Yamaha จะได้ใช้สูงสุดถึง10เครื่องและยังสามารถปรับแต่งดีไซน์ได้อย่างอิสระมากกว่าเรียกได้ว่าแม้เครื่องควันขาวจากญี่ปุ่นครับผมจะรอดกลับมาได้แต่ผลงานของเปโก้บัญญาญ่าที่อินโดนีเซียกลับกลายเป็นสัญญาณเตือนสำคัญครับว่าทีม Ducati อาจต้องเร่งหาคำตอบให้ได้ครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถและความรู้สึกของแชมป์โลกในตอนนี้ก่อนจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลในเอเชียครับ ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่กันอย่างเป็นประจำครับผมสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ